ผู้หญิงจงรู้ไว้นะ ห้า วิธีเอาคืนผู้ชายที่เขาไม่รักคุณ ไม่แคร์คุณ แบบที่ไม่ต้องเปลืองแรง หนึ่ง คืนความอิสระให้กับตัวเอง เพราะการที่เราไปวิ่งตามไปโฟกัสกับคนที่เขาไม่ได้รักเรา มันเป็นการเสียเวลาชีวิตมากๆ แล้วคุณก็จะไม่มีความสุข ความสุขของคุณจะลดลงทุกๆวัน และจะทำให้ยิ่งทุกข์ใจมากขึ้น เพราะยิ่งวิ่งตาม เขาก็ยิ่งไม่สนใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องคืนความอิสระให้ตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเองให้มากขึ้น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจให้ดีขึ้น ทำตัวเองให้ดูสวยดูดีขึ้น เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเองแล้ว คนที่รักคุณจริง คนที่ใช่ เขาก็จะเข้ามาในเวลาที่คุณพร้อมทุกอย่าง และคนที่เขาไม่แคร์คุณ เขาจะเสียดายคุณทีหลังแน่นอน สอง เลิกคาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ถ้าเขาไม่แคร์ มันก็คือเขาไม่แคร์นั่นแหละ อย่าให้ความหวังตัวเองเลย เลิกหวังว่าคนที่เขาไม่แคร์คุณ คนที่เขาทิ้งคุณไป เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณ กลับมาทำดีกับคุณ เลิกมีความคิดที่ว่าสักวันมันต้องเป็นอย่างที่คิด เลิกพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขากลับมาหาคุณ เพราะยังไงมันก็ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอน ผู้หญิงทุกคนจงจำไว้เสมอว่า คนที่เขาไม่แคร์ก็แปลว่าเขาไม่รัก เพราะฉะนั้นหันมารักตัวเองดีกว่า ใส่ใจตัวเองดีกว่า ผู้ชายห่วยๆแบบนั้นอย่าเสียดายไปเลย สาม ให้รู้ไว้เสมอว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะคนที่เขาไม่แคร์คุณก็เท่ากับว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ การที่เขาไม่สนใจคุณ ไม่ได้แคร์คุณแล้ว และก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะอะไร เขาอาจจะเบื่อคุณ หรืออาจจะมีคนใหม่ แต่เชื่อเถอะว่าลึกๆแล้ว เขาก็คงมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่กล้าบอกคุณ แต่ถึงยังไงซะ เหตุผลหลักๆ มันก็คือไม่ได้รักแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณก็จงกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้น คุณต้องคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่า ที่คู่ควรกับผู้ชายที่เห็นคุณค่าเท่านั้น ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ มันก็จะไม่ทุกข์ ใจจะเบาสบาย จำไว้นะ ผู้ชายที่รักจริง เขาจะแคร์คุณเสมอ สี่ จงให้ความสำคัญกับเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ อย่าเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปจมปลักอยู่กับผู้ชายที่ไม่เห็นคุณค่า อย่าไปโฟกัสกับคนที่เขาไม่แคร์คุณ เพราะฉะนั้นจงกลับมาให้เวลาตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขบ้าง ลองถามตัวเองว่าชอบอะไร อยากทำอะไร เป้าหมายมีอะไรบ้าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมาย คุณจะรู้เลยว่าเวลามันสำคัญจริงๆ และสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณมีความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่ มากกว่าจะไปจดจ่ออยู่กับคนที่ไม่ได้รักคุณ เมื่อคุณให้เวลากับตัวเองเต็มที่แล้ว คนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเอง ห้า ถ้าให้อภัยเขาได้ก็จงให้อภัย เพราะการที่เราให้อภัยได้ใจเราก็จะเป็นสุข หยุดความขุ่นข้องหมองใจได้ การที่เขาทิ้งคุณไป มันก็เป็นทางเลือกของเขา เขาก็คงมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปโกรธเคืองกันเลย ให้อภัยกันได้ก็ควรทำ เมื่อคุณให้อภัยเขาได้ ความรู้สึกแย่ๆที่เคยมี มันก็จะค่อยๆหายไป แล้วความสุขก็จะมาแทนที่ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะพบเจอคนที่ใช่ คนที่รักคุณจริง แล้วทุกอย่างที่ดีๆ มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอน